สวัสดีครับผมกลับมาพบอีกครั้งนะครับกับช่อง OnenightMiracle นะครับแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กับการรีวิวบล็อก OP02 เหมือนเดิมนะครับผมบล็อก Impel Down ของเรานั่นเองนะครับผมไม่ใช่ Impel Down สิ <laughs> มารินฟอร์ด หลอนแล้ว แล้วเหมือนเดิมครับเราก็อยู่กับคุณโอนะครับเช่นเดิม
ผมสวัสดีครับ
ทีนี้วันนี้เป็นตาของสีเขียวละ ก็เราผ่านไปสามหรือสี่วะสามใช่ไหมแดงม่วงดำโอเค
สามครับสามสาม
อันนี้ก็เป็นสีที่สี่นะครับผมก็จะเหลืออีกสีเดียวเป็นสีฟ้าสีฟ้าเดี๋ยวว่ากันภายภาคหน้านะเพราะว่าผลโหวตก็คือส่วนใหญ่ก็ไปทางสีเขียวนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นคลิปนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมและคุณโอเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังไม่ได้ผ่านการทดลองเล่นนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบางข้อมูลที่บอกว่าใบนี้กากแต่มันอาจจะเก่งที่หลังก็ว่ากันไปนะครับผมก็ไม่ใช่เรื่องของผมนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคต
เออเออเป็นเรื่องของปัจจัยอย่างอื่นนะครับไม่ใช่เรื่องของพวกผม
ไม่รู้เรื่องนะครับ ใช่ต้องจริงๆต้องอธิบายก่อนว่าบางทีอ่ะใบหนึ่งมันอาจจะอ่อนมากก็ได้แต่ว่ามีคนที่เล่นใบที่ไอใบที่เราด่าว่าอ่อนอ่ะได้เปรียบ มีคนเล่นการ์ดแบบใบนั้นเยอะเพราะฉะนั้นไอใบที่อ่อนเนี่ยมันก็จะกลับมาอยู่ใน meta ได้อะไรประมาณนี้ มันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นด้วย
ก็เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นในบล็อกนี้ด้วยเพราะมันเป็นบล็อกที่มีของจากบล็อกที่แล้ว
ก็ ใช่ใช่
เราอย่างที่เราบอกเราพูดกันในแง่มุมของการเห็นการ์ดของบล็อกนี้เรายังไม่ได้รวมกับการเอาไป
ใช่เรายัง
ผสมกับการที่แล้วบล็อกที่แล้ว
ใช่ไม่ค่อยได้พูดว่าแบบใบนี้ไปผสม ST นู้นนั้นนี้อะไรอย่างนี้ผมส่วนใหญ่เราจะพูดภาพรวมของแบบอ่านแล้วพูดเลยอะประมาณนี้ดีกว่า ว่ากันอย่างนี้ ก็มาเริ่มกันที่ leader สีเขียวล้วนครับผมกับเคียมอนครับผมเป็น type วาโนะกับก้าวปอกดาบแดงนะครับผม power 5,000 แล้วก็เลือด5นะครับ life 5 skill เคียมอนบอกว่า active ใน main phase ครับผม turn ละ1ครั้ง ถ้าเรามีการ์ด character 1ใบหรือต่ำกว่าบนสนามนะครับผมครั้งต่อไปที่เราเล่นการ์ดประเภทวาโนะ ที่ cost 3ขึ้นไปเนี่ย cost มันจะลดลง1ฟังดูงงๆนะ <laughs> ก็คือถ้าเรามี character 1ใบแล้วเราจะเล่นวาโนะเราบอกว่า skill เคมอนวาโนะใบต่อไปที่เราเล่นน่ะถ้ามัน cost มากกว่า3อ่ะมันจะ cost -1ก็คือเล่น cost 4เหลือ cost 3เล่น cost 7เหลือ cost 6อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ใบนี้ยังไงดีคุณโนช่วยลด cost ในการ
อืม
spread board หรืออะไรประมาณนี้
มันมีข้อดีแตกต่างจากโอเด้งตัวที่แล้วนะ ข้อดีของมันคือมันตั้งบอร์ดที่ body ดีและ cost ที่สูงกว่าใน turn ที่อ่ะเอาพูดง่ายๆอ่ะพูดแบบนี้อาจจะไม่เข้าใจสามารถลง cost 3ใน turn ที่เราเริ่ม turn แรกได้ ทำให้ body ของบอร์ดเราอะดีขึ้น
อ๋อหมายถึงเราเริ่มหลังแล้วเราลงคอร์ส3ได้ในใช่ใช่
ใช่ ครับ body ของบอร์ดเราดีขึ้นแต่โอเด้งตัวที่แล้วมันทำให้บอร์ดเรากว้างเร็ว
ใช่ใช่ใช่แต่โอเด้งก็แลกมาด้วยการเสียมือแต่ตัวนี้ต้องบอกว่า
อันนี้คือข้อดีของข้อ
skill ของถ้าโดน clear board skill เขาจะใช้ได้แต่ถ้าไม่โดน clear board เนี่ย skill เขาอาจจะไม่ได้ใช้
เป็นอีกหนึ่งข้อเสียของมันที่แบบอาจจะได้เล่นหรืออาจจะไม่ได้เล่น
เพราะว่า ก็ประมาณนั้นก็คือเอาแบบภาพง่ายๆที่จะมองให้เห็นภาพง่ายๆก็เราเริ่มหลังแล้วเราลงโอกิคุ
ถ้าแบบ
turn แรกของเราประมาณนี้นี้น่าจะภาพง่ายสุด
คือตัวปัญหาของตัวเนี้ยสำหรับผมที่ผมคิดว่าถ้าเราลงตัวที่มันเป็น on board ไปแล้วอะที่มันเป็นตัว on board ที่ไม่มีประโยชน์ในบอร์ดที่จะต้องเคลียร์มันจะแอบทำให้ตัวเนี้ยมันใช้ skill ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
เช่นจะบอกว่าเช่น turn ถ้าเราเริ่มก่อนแล้ว turn หนึ่งเราไปลง blocker อย่างเงี้ยมันก็แล้วเราไม่ได้รีบเอาไปบล็อกอะแบบที่มันก็จะกินเงินกับ skill
แต่ ผมก็แอบ คิดว่าแบบมันจะเหมือนมันจะกินสล็อตของตัวมันเป็นทีหนึ่ง
อะไรประมาณนี้แต่ถ้าพูดภาพรวมคือ skill มันใช้ง่ายนะอะไรใช้ง่ายๆก็อาจจะเก่งได้
skill มันก็ส่วนถ้าพูดตรงๆคือ skill มันค่อนข้างดีนะผมว่า
ใช่
เล่นเล่นง่ายมากสบายสบาย
เราเรียก ว่าอะไรเราเล่นยามาโตะบล็อกที่แล้วยามาโตะบล็อกหนึ่งแบบคอสี่ได้อะไรอย่างงี้
แต่แบบเราสร้าง Impact กับเกมเร็วด้วย
ใช่ใช่วาโนะมีตัวอะไรแรงๆอีกตอนนี้ ก็
อ่า ใน turn ไหนอะคุณ
ไม่ก็ตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่จะลดคอร์สลงมา
ที่ผมคิดว่ารถใน turn แรกนะ เราเริ่มก่อนใช่ไหม
อ่ะ
เริ่มก่อนผมว่าตัวที่ดีคือยามาโตะตัวใหม่
ยามาโตะคอร์สสี่
สี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันหลังจากนี้นะครับ
แล้วก็ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเริ่มหลังก็เป็นโอคิคุอะไรประมาณนี้ก็
ใช่ครับ
ประมาณนั้นก็ประมาณนี้ครับสำหรับเคมอนก็คือต้องใช้คำว่าช่วยให้บอร์ดมัน โตไวคือแบบให้บอร์ดมันเก่งแบบเป็นตัวใหญ่ไวขึ้นอะไรอย่างนี้
บอร์ดมันแข็งครับบอร์ดมันแข็งในช่วงต้นเกม
บอร์ดมันแข็งใช้คำว่าบอร์ดมันแข็งดีกว่าก็คือเราจะมีตัวใหญ่ลงมาใน turn ที่แบบว่ามันไม่ควรจะลงมาได้นะครับผมอะไรประมาณนี้
ใช่แบบที่มันเคลียร์ยากๆเนี่ยครับแบบ เริ่มก่อน turn ที่สองเราสามด้งเราไปลงยามาโตะ 6,000เงี้ยเขาแบบเคลียร์ยากมากอะไร
เออ อะไรแบบนั้นนะครับผมไปที่ leader ตัวต่อไปครับ leader 2สีครับซันจินะครับผมอันนี้คือความ peak มากเลยเพราะว่าไม่คิดจะว่ามาอยู่ในสีเขียวกัน เป็น leader เขียวฟ้านะครับผม type เป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับ <coughs> life สี่นะครับเพราะว่าเป็น2สีเอฟเฟกต์ซันจิบอกว่า turn ละหนึ่งครั้งครับผมเมื่อเราเล่นการ์ด character ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ จากมือของเรานะครับไม่มีเอฟเฟกต์นะจากมือของเรา และเรามีการ์ด character 3ใบหรือต่ำกว่า <coughs> เราจะได้2ดงตั้งครับผมคือลุก2ดงของเรามาตั้ง <coughs> อ่ะทีนี้ต้องบอกว่าซันจิเนี่ยมันดูเป็น combo กับแบบทรง deck วานิลาหน่อยๆนะเพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าต้องเล่นการ์ดที่ไม่มีเอฟเฟกต์ก็คือผมเรียกวานิลาแล้วกันนะครับอะไรอย่างนี้ ทีนี้ตอนแรกเขาคาดเดากันว่ามันจะต้องเล่นกับพวกแบบอย่างรอคอร์ส5บล็อกหนึ่งเนี่ยที่ลงมายกอะไรสักอย่างแล้วเราก็ลงวานิลามาจากมืออะไรเงี้ยก็ตั้งดงอะไรแบบแต่ในบล็อกนี้ต้องบอกว่ามันออกของที่ <coughs> ให้กลุ่มหมวกฟางเนี่ย spray board มาได้ ค่อนข้างง่ายเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน อะไรวันนี้เอาภาพรวมก่อนคุณโอว่าไงภาพรวม
ผมว่าตัวนี้น่าจะใน meta น่าจะมีคนหยิบมาเล่นเยอะนะเพราะส่วนตัวผมคิดว่าของในบล็อกนี้มันซับตัวนี้ค่อนข้างเยอะ
มันซับตัวนี้ค่อนข้างเยอะต้องบอกว่า <coughs> ภาพแรกที่เราเห็นเนี่ยคือตอน spoil ทีละใบอะรู้สึกว่ามันเหมือนออกแนวซับรอแดงเขียวยังไงไม่รู้เพราะว่ารู้สึกว่าบอร์ดมันมาไวมากเลยแต่พอมาเป็น spoil ครบเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ้ยวานิลาที่ติดหมวกฟางเนี่ยมันดูเยอะนะหรือว่าความจริงแล้วไอ้ทั้งหมดที่มัน spoil มาเนี่ยมันซับซันจิด้วยอะไรวะ
ผมแอบคิดว่าออกมาซับตัวนี้นะผมคิดว่าตัวนี้น่าจะมีคนหยิบมาเล่นหลายคนอยู่เหมือนกัน
ผมแอบคิดว่าค่อนข้างออกมาซับซันจิ เอาจริงผมคิดว่า deck มันค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับซันจิตัวเนี้ยเพราะว่าแบบ จะเล่นเนี่ยก็คือ มันเอาง่ายๆคือมันลุกด้องฟรีอ่ะคุณคือแล้วอีก2ด้องเราจะเอาไปทำอะไรก็ว่ากันไปเผลอๆ late game อาจจะไม่ใช่2ด้วยอาจจะแบบ คืออะไรแบบมันเปิดแล้วก็มีที่เราเปิดทิ้งไว้อยู่แล้วอาจจะแบบได้สัก4อะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
ได้ยินคนใกล้ๆตัวหลายๆคนก็เห็นว่าจะเล่นตัวนี้กันนะหลายๆคน
เล็งๆกันไว้เล็งๆกันไว้อย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับผม
ผมคิดว่าน่าสนใจมากเลยแล้วเดี๋ยวไปดูว่าไส้ของเขาทำไมมันถึงน่าสนใจครับแล้วทำไมมันถึงน่าจะเล่นได้ อะไรอย่างนี้ครับไปดูกันต่อไป มาถึง character ใบแรกครับผมกับ <coughs> อินุอาราชินะครับผมร่างซูรองข้อ3ครับ power 4,000 counter 1,000 ครับผมเป็นเผ่ามิงวาโนะแล้วก็ก้าวปอกดาบแดงครับผมเอฟเฟกต์ของเขาบอกว่าถ้าด้องทั้งหมดของเราอยู่ในสภาพ rest ตัวนี้จะไม่ถูกเอาออกจาก field ด้วย skill ของฝ่ายตรงข้ามไม่ออกจาก field นี่คือไม่โดนยกด้วยไม่โดนยกไม่โดนเตะไม่โดนยิงไม่โดนหาอะไรทั้งนั้น
ไม่โดนอะไรทั้งนั้น
โดนตีตายอย่างเดียว
ใช่ครับผม
<laughs> อะไรอย่างนั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอินุอาราชิทีนี้ผมยังไม่แน่ใจรู้แต่เท่าที่ผมคิดก็คือสมมุติเราเอาด้องไปติด unit สักตัวไว้อะคือเท่าที่ผมเคยอ่านนะด้องตัวนั้นอ่ะมันไม่ได้อยู่ในสภาพ rest แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในสภาพ active ด้วยอันนี้ผมก็สงสัยว่าคือไอ้คำว่าด้อง rest ทุกด้องเนี่ยหมายถึงว่ามันต้องนอนอยู่ข้างหลังหมดเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวรอ QA ออกมาอีกทีนะครับตัวสำหรับตัวนี้นะก็ ถือว่าใช้งานได้นะเพราะว่าไม่ถูกออกจากสนามก็โอเคก็ยืนบอร์ดแต่แลกมาด้วย stat 4,000 นะที่อาจจะโดนตีง่าย
ก็มัน โอเคนะตัวนี้ค่อนข้างดีค่อนข้างโอเคกับ deck ไอ้วันโนนะ
deck วานโนหรืออาจจะอนาคตจะมี deck มิงออกมาด้วยถ้าพูดกันตามนั้น
ผม
ก็ว่ากันไปนะครับผม มาถึงอุซบวานิลา ก็ข้อ3ครับวานิลา 5,000 power 1,000 สีเขียวครับ
ผม
type เป็นฟิล์มกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอันนี้ก็จะเป็นใบแรกที่ผมคิดว่าน่าถ้าอาจจะต้องเล่นกับซันจิไอซันจิตัว leader เมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันเป็นวานิลาใช่
ใช่ครับ
ต่อไปครับผมแครอทครับผมน้องแครอทของเราล่างซูลองนะครับคอร์5 power 5,000 counter 2,000ครับผมเผ่ามิงอย่างเดียวเอฟเฟกต์แครอทบอกว่าเมื่อจบ turn ของเราครับผมตั้ง1ดองอ่ะง่ายๆจบ turn ตั้ง1ดองถ้าแครอทอยู่บนสนามจริงๆต้องบอกว่ามันเอฟเฟกต์เอาจริงมันดูดีนะแต่ว่า ในปัจจุบันอดีตนะครับผมก็คือบล็อกหนึ่งเนี่ยเราเล่นกันแบบไม่ค่อยใส่การ์ดกันเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าการตั้ง1ดองมันก็ไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่ไม่ค่อย impact เท่าไหร่
ผมว่ามันผมว่าเราคุณพูดอย่างนี้ที่คนอย่างที่เอ็นพูดเนี่ยก็ไม่ผิดนะแต่ผมคิดว่าตัวนี้มันดีนะเพราะ สีเขียวถ้าจะใส่ใบกันก็ใส่พาราไดวอเตอร์ฟอลอยู่แล้ว
ใบกันข้อหนึ่งของโอเด้ง
ใช่ครับถ้าก็ใส่ถ้าจะใส่ส่วนใหญ่ใบกันเขาก็จะใส่เป็นใบกันอยู่แล้วซึ่งเล่นกับตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะเล่นได้
มันจะ work เลยใช่แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมพูดไปเนี่ยคือมันก็แค่ถูกในอดีตเพราะว่าในอดีตเขาไม่ค่อยใส่กันแต่ในบล็อก2เนี่ยเมื่อเริ่มบล็อก2บล็อก2เข้าปั๊บอาจจะ
ก็ work ใช่
comeback มาก็ได้ครับอาจจะเริ่มใส่การ์ดเคาน์เตอร์กันมากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ ว่ากันไปตามระเบียบนะเพราะฉะนั้นถ้ายังเราเอาจริงคือเรามีการ์ดเคาน์เตอร์ deck เราไม่ต้องสนใจคนอื่นหรอกว่าคนอื่นใส่ไม่ใส่ถ้าเรามีการ์ดเคาน์เตอร์ deck ผมว่าแครอทก็เป็นตัวที่เล่นได้
ดีนะเคาน์เตอร์2,000ด้วยผมว่า
จริงคือ
body ก็ดี
ใช่คือมัน
stat ก็ดี
body โอเคแล้วก็มีเคาน์เตอร์2,000อันนี้คือที่สำคัญเลย
ใช่ครับ
ไปต่อครับผมกับตัวต่อไป มาถึงตัวแรงละโคสกิโอเด้งนะครับผมใน คราบของ character นะ cost 8ครับยืน 8,000 ไม่มีเคาน์เตอร์ครับผม type เป็นวาโนะครับกับตระกูลโคสกิครับผมเอฟเฟกโอเด้งบอกว่าactive ใน main phase ครับผม turn ละ1ครั้ง rest 3ด้งครับผมและลุกตัวนี้ก็คือทำให้ตัวนี้กลับมาเป็น active อีกครั้งหนึ่งก็คือประมาณว่าโอเด้งตีได้2รอบแล้วก็มีอีก skill หนึ่งคือเมื่อโอเด้งตัวนี้ตายนะครับผมเล่นการ์ดสีเขียว1ใบที่เป็นวาโนะ ที่เป็น cost 3จาก deck ของเราคือเลือกจาก deck เลยแล้วก็หลังจากนั้นสับ deck นะครับผม คุณโอว่าไงกับโอเด้งใบนี้แรง
ตัวนี้ผมว่าดีดีมากโคตรดี มันเป็นที่ที่เอามาถมไม่ว่าจะเล่นเป็นคิดหรือจะเล่นเป็นโอเด้งอะมันเป็นที่ที่มาถมแทนคิดแปด
อันดับแรกเลยคือใช่ไม่ต้องเล่นกับโอเด้งเท่านั้นเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่า leader หรือใครหรืออะไรต้องเป็นโอเด้งหรือต้องทิ้งวาโนะหรืออะไรก็ว่าไป
ใช่
แต่ก็ถ้าจะเล่นคิดแปดก็ต้องเผื่อ
ถ้าเรา
skill ล่างไว้ด้วยเผื่อมันตายก็ต้องเรียกวาโนะ cost 3เท่านั้นนะก็ตามนั้น
ใช่แต่ส่วนใหญ่เขาก็ใส่พวกโอกิคุกันอยู่แล้วเนาะโอกิคุอีโซ
งั้นส่วนใหญ่คิดก็จะผสมอิโซโอคิคุอะไรกันอยู่แล้วก็ว่ากันไปนะตอน
แต่แมวอะไรอย่างงี้
จริงตอนตายนี่เรียกได้หลายตัวนะเรียกถ้าแบบเขายังมีตัวบุกต่อเราก็เรียกอิโซได้ถ้าเขาไม่มีตัวบุกเราก็เรียกโอคิคุมาเซตรอตีได้อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับ
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเราจากที่เราอ่าน spoil กันมาค่อนข้างเยอะแล้วเราค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าคิดอาจจะเล่นคิดแปดจะเล่นไม่ได้แล้ว
ใช่เพราะว่า
การไปเคลียร์ที่มันค่อนข้างเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้
สีดำยิงง่ายสีแดงหนวดขาวมีพวกลบพลังเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ก็
ใช่
ประมาณนี้นะครับผมก็คิดแปดอาจจะอยู่ยากขึ้นเพราะฉะนั้น
นะครับ
เราอาจจะแก้เป็นตัวนี้แทนซึ่งมันก็โดนยิงเหมือนกันแหละ
อาจจะใส่เป็นตัวนี้แทนแล้วเราก็เอาเก็บไปเล่น
แต่มันบุกได้
deck เป็น deck ตีแทนอะไรอย่างงี้
อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือภาพมโนล้วนๆนะครับผมอาจจะใช้จริงไม่ได้นะอาจจะนะก็ว่ากันไปนะครับในอนาคตแต่สำหรับตัวนี้ผมว่าถ้าจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแดกเบกไอตัวแบก deck วาโนะได้เลยนะ
นะครับผมว่ามันเป็นตัวที่ดีใช่เป็นตัวที่ดี
เพราะว่า ใช่คือน่าจะแบกได้เลย
แดี skill เก่งแล้วก็ ลงมาถึงตายก็ยังมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้เกิดผลกับเกมอยู่ดี
ไม่ต้องบอกว่าวาโนะเก่าอ่ะมันมีใหญ่สุดก็คือเคมอนคอร์ส6ซึ่งมันก็ impact แต่ว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันต้องการคนยืนบอร์ดเป็นเพื่อนมันด้วย
มัน impact ไหมมันไม่พอ
ใช่มันไม่มากพอแต่พอมีตัวนี้ผมว่าช่วยได้เยอะเลยสำหรับโอเด้งตัวนี้นะ
นี่ดีกว่ามันไม่พอ น่า นี่มาน่าจะพอไหมน่าจะมากพอ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าอาจจะชุบชีวิต deck โอเด้งกลับมาเลยก็ได้ก็เดี๋ยวว่ากันไปนะครับผมภาพอนาคตจะเป็นยังไงก็ว่ากันไป
นะครับ
ตัวต่อไปครับโคสุกิโทกินะครับผม มาแล้วแหละ <laughs> อ่าน skill แล้วช็อกอยู่ <laughs> ไล่หนึ่งนะครับ power 0 counter 1,000ครับผมเขาบอกว่าถ้าเรามีโอเด้งอยู่บนสนามตัวนี้จะได้รับ blocker ครับผม คือมันดูใช้ยากนะ
ผมไม่ชอบมากเลยตัวแบบนี้
ก็ผมรู้สึกว่ามันใช้ยากๆไงไม่รู้แล้วมันก็ยืนแค่ 0เองด้วยอะไร
นะครับ อย่างนั้นผมไปใส่เป็นเบสก็ได้ปะ
เราไปแต่คือข้อดีของเขาที่แทนเบสได้ก็คือเขาเป็นวาโนะ ก็คือมีแค่นี้แหละ
ใช่ โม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  search ได้
โมโม search ได้ใช่ก็นอกจากนั้นก็ยังไม่เห็นเหตุผลอะไรที่จะดีไปกว่านั้น
สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่มีโอเด้งก็ไม่เป็นประโยชน์
แต่โอเด้งเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ยามาโตะแทนได้ด้วยนะเพราะยามาโตะจะบอกว่าเป็นโอเด้งด้วยแต่คือคุณลองคิดต่อให้คุณใส่ทุกใบอ่ะก็คือโอเด้งแล้วก็ยามาโตะ2ตัวคุณก็มีแค่ 12ใบอยู่ดิ
ใช่ แล้วไอ้ ยามาโตะโกโมคอสานี่มันเป็นโอเด้งปะ
ไม่เป็น
ไม่เป็นใช่ตัวนั้นไม่เป็นด้วยโหแบบโคตรยาก
ใช่ใช่ อะไรอย่างนั้นก็ข้ามไปต่อนะครับสำหรับโทกินะครับ
มันแบบขอเสริมอีกนิดนึงกลายเป็นว่าถ้าสมมติเขามีโอเด้งในสนามตัวแล้วเราเคลียร์ได้ครับตัวนี้เราไม่มีประโยชน์เลย
ว่า ใช่คือถ้าโอเด้งตายด้วยวิธีก่อนจะตีเนี่ยก็คือไอตัวนี้คือยืนแบบยืนงงบล็อกอะไรไม่ได้
ใช่
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับผม
ครับผม
ตัวต่อไปครับผมชิชิเลียนครับผมก็น้องสิงโตของเรา ไล่2ได้ 3,000 ครับ power ไอเคาน์เตอร์ 1,000 skill ไปเป็นเผ่ามิงก่อน skill บอกว่าเมื่อเล่นครับผมจ่าย2และเราเลือกมิง character ของเรา1ใบที่ cost 5หรือต่ำกว่าให้กลับมา active ครับผมก็คือประมาณว่าไล่2ไล่4ดิไล่4ลุกมิง1ตัวที่เป็นคอร์ส5ลงไป
อืม
ต้องบอกยังไม่ค่อยเห็นมิงตัวอะไรที่น่าลุกนะตอนนี้
ผม
ถ้าพูดอย่างนั้นก็อาจจะต้องรอ deck มิงในอนาคต
ก็อาจจะมีแค่แครอทที่ body ดี
ใช่ใช่ตอนนี้ถ้าพูดถึงคอร์ส5ลงไปนะ ก็รอดูกันในอนาคตครับผมจริงๆพอ run ไปเรื่อยถึงภาค เกาะช้างก็อาจจะมีมิงออกมาเยอะแยะให้เรา <laughs> อาจจะเป็น deck มิงมาตอนนั้นก็ว่ากันไป ไปต่อครับกับจินเบย์ครับผมวานิลาคอร์ส2ยืน 4,000 นะครับผมจินเบย์คอร์ส2ยืน 4,000 อีกแล้ว ของสีฟ้ามันก็เป็นคอร์ส2ยืน 4,000 ด้วย
ใช่ครับเป็น
ก็วานิลาคอร์ส2ยืน 4,000 ครับ type เป็นฟิล์ม fishman ครับมนุษย์เงือกแล้วก็กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะกับวานิลานะข้ามต่อไป ชอปเปอร์ใหม่ของสีเขียวครับผมไล่2 power 2,000 counter 2,000ครับผมมีเคาน์เตอร์ 2,000 ดีเสมอ <laughs> type เป็นฟิล์มครับผมเป็น animal แล้วก็เป็นกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับผม skill ชอปเปอร์บอกว่ามี1ด้องครับเมื่อตี rest ฝ่ายตรงข้ามที่คอส2ลงไป1ตัวนี่ผมว่า skill โอเคนะ
skill ดีนะผมว่า
น่าสนใจสำหรับการไถพวก
น่าจะใช้งานได้ดี
blocker เด็กทั้งหลายหรือไถตัว key พวกแบบพวกตัวหาของส่วนใหญ่ตัวหาของมันจะ
ใช่ครับผม
คอสประมาณนี้
ใช่
อะไรก็ว่าไปสำหรับชอปเปอร์นะครับผม ต่อไปทาฟาก้ารอครับตัวใหม่ของสีเขียวครับผมเป็น type ฟิล์มซูเปอร์โนวาแล้วก็กลุ่มโจรสลัดของเขานะครับโจรสลัด hard ทีนี้ไล่2ครับผมยืน 3,000 เคาน์เตอร์ 1,000 skill ของเขาบอกว่า active ใน main phase ครับผมจ่าย1เรายกตัวเนี้ยกลับขึ้นมือแล้วเล่นการ์ดที่ cost 3จากมือเราลงไป อะไรประมาณนี้ ต้องบอกอะไรเป็นการ shamble ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ตัวผมว่ามันค่อนข้างจะโอเคนะ
ก็คือไล่1
ลงมา on board ลงมา on board ไว้ก่อนนะค่อนข้างดี
ใช่ใช่คือผมว่าถ้าเราลงมาใช้เลยมันไม่คุ้มอยู่แล้วเพราะมันก็ไล่3เท่าเดิม
นะครับ
ก็อาจจะต้องแบบลงมา set turn นี้แล้วก็ไปใช้ turn หน้าอะไรก็ว่าไปก็เหมือน turn หน้าเราไล่1เราได้ 3,000 เอ้ยเราได้ cost 3 1ตัว
ครับอาจจะมีคอร์สสามที่ได้ตัวอื่นออกมาอีกอะไรอย่างงี้
ก็ว่ากันไปนะครับผมกับ
ไป
deck ทาฟาก้ารอนะจริงๆต้องบอกว่ายิ่งคิดง่ายๆเล่นกับซันจิก็โอเคนะก็จ่าย1
นะครับผม
จ่ายสมมุติว่า turn หน้าเราจ่าย1เราลงคอส3อย่างเงี้ยเราลุกเราตั้งฟรี2ลงละอะไรประมาณ
นะครับผม
ลงคอส3ที่เป็นวานิลา
ก็เหมือนกับลงตัวนี้คอร์สสองแล้วก็ใช้อีกหนึ่ง ลงวานิลามาแล้วก็ได้ลูกสอง
จะประมาณ
เหมือน แค่หนึ่งอะไรอย่างงี้
ใช่ก็จะประมาณนั้นนะครับผมตัวต่อไปนามิครับผมนี่เรียกว่านามินี่เป็นตัวหาของเลยบล็อกนี้ <laughs> เหมือนเดิม ข้อ3ครับผมมา power 5,000นะครับผมไม่มีเคาน์เตอร์นะครับเพราะว่าได้ stat ดีแล้ว type เป็นฟิล์มครับกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง skill นามิบอกว่า on play หรือ when attack ก็คือเมื่อเล่นหรือเมื่อโจมตีครับผมจ่าย1ด้องครับ เปิด top 3ใบ หาการ์ดที่เป็นฟิล์มที่ไม่ใช่นามิ ฟิล์ม type ใช่ไหมฟิล์มอย่างเดียวฟิล์มที่ไม่ใช่นามิครับผมเอาขึ้นมือหลังจากนั้นเอาที่เหลือไว้ใต้ deck ครับ
ก็โอเคนะผมว่า
คือต้องบอกว่าเป็นตัวหาของที่มีโอกาสหาได้2รอบชัวร์
ใช่แล้วอ๋อมัน active เฮ้ยมัน on play ไม่ใช่เหรอ
เป็น on play กับ when attack เมื่อตีด้วย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคเข้าใจละตรงนี้ดีเลย
ก็คือลงมาได้สี่ลงมาก็คือลงมาจ่ายสี่
มาได้เลย
ลงมาจ่ายสี่ได้ทีหนึ่งแล้วใช่
ลงมาได้ใช้แล้วถ้าได้ตีก็ได้ใช้อีกรอบหนึ่ง
ถ้าได้ตีก็จะได้ใช้อีกรอบใช่ประมาณนั้น
เก่งครับเก่งเก่ง
เก่งเก่งเลย stat body ดีด้วยตีหน้าเข้า
ผม
ไม่ใช่หนวดขาวนะ <laughs> อะไรอย่างงี้
<laughs>
ไปต่อครับกับโรบินครับผมนิโคโรบินคอ3 power 4,000ครับเคาน์เตอร์ 1,000 type เป็นฟิล์มกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับผมเริ่มมาแล้วตัวสเปรย์เริ่มมาแล้วโรบินครับบอกว่าเมื่อเล่นนะครับผมเราเล่นการ์ด ฟิล์ม1ใบหรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง1ใบที่ cost 2หรือต่ำกว่าจากมือของเราลงสนามฟรีเนี่ยมันค่อนข้างสเปรย์กันเห็นไหมเพราะสมมติเราเล่นโรบินเราไล่3แล้วเราลงจินเบย์วานิลาไปจินเบย์ไว้แกะวานิลา
แล้วก็เหมือนกับลงโรบินไล่หนึ่ง
ใช่ ใช่เหมือนลงโรบินแค่ไล่1แล้วเราก็ตั้ง2ตรงฟรีแล้วเราได้3กับ เราได้ 4,000 2 ตัวด้วย
มันก็สี่กับสองตัวใช่
ใช่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับโรบินนะครับจะเป็นอย่างนี้ตัวต่อไปก็กลับมาที่วาโนะอีกครั้งนะครับเนโกะมามูชิครับผมไล่3 power 4,000 ครับ type เป็นมิงวาโนะแล้วก็ก้าปอกดาบแดงครับไม่มีเคาน์เตอร์เอฟเฟกต์ง่ายๆครับ blocker ต้องบอกว่าวาโนะมีบล็อกเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม
อืม นะครับมีบล็อกจริงๆเป็นของตัวเอง
มีบล็อกจริงๆนะครับถ้าไม่นับโทกินะเพราะโทกิมันต้องการเงื่อนไขแต่ตัวนี้ก็คือบล็อกนะครับผม
แอบคิดว่าถ้ามีเคาน์เตอร์ดีจะดีมากถ้ามีเคาน์เตอร์1,000
ข้อเสียคือ ข้อเสียผมว่าแอบไล่แพงไปนิดนึง
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่มีเคาน์เตอร์ด้วย
มีเคาน์เตอร์ 1,000จะดีมากใช่
ถ้าไล่3แล้วมีเคาน์เตอร์ 1,000 อาจจะโอเคแต่ว่าผมว่ามัน 1,000 มันมี stat อะมันมี stat มาให้อะนะ stat 4,000 แล้วก็
อ๋อใช่ครับ
ต้องบอกว่ามันเล่นกับเผ่าของมันด้วยคือวาโนะ อาจจะไม่อยากให้มีเคาน์เตอร์นะไม่งั้นมันจะเก่งเกินไป <laughs> อะไรอย่างนี้
ผมก็ครับผม ไม่เก่งเถอะ
ก็ ให้จริงๆให้มันเล่นได้ก็ดี <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> เอาไปต่อครับกับต่อไปวานิลานะครับวานิลาคอร์ห้านะครับก็คือแฟรงกี้นั่นเองคอร์ห้ากิน 7,000 นะครับไป type เป็นฟิล์มกับคุณโจรสลัดหมวกฟางเหมือนเดิมนะครับ วานิลาเยอะเหมือนกันนะสีเขียวเนี่ย <laughs> ก็อย่างว่าเขาจงใจทำให้เราเล่น
ใช่ครับผม
deck วานิลานะต่อไปเป็นบรูคครับผมคอร์สี่ครับ power 5,000 เคาน์เตอร์ 1,000 ครับผม type เป็นฟิล์มกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับ skill บอกว่าเมื่อเล่นครับผมเราเล่นการ์ดฟิล์ม1ใบหรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง1ใบที่คอร์ส3หรือต่ำกว่าจากมือของเราครับผมนั่นก็คือถ้าเราอยากได้บอร์ดเยอะเล่นบรูคก็เล่นโรบินต่อ easy
แล้วก็ได้สามตัว
ก็คือเราจะได้ 4
อาจจะเผลอ
จะได้4 3 2
เผลออาจจะได้ด้งคืนด้วยอาจจะได้ด้งคืนด้วยสองด้ง
ใช่เราจะได้4 3 2นะครับเราจะจ่าย4ได้4 3 2อะไรอย่างงี้แต่ก็ใช้มือ3ใบนะ
ผม
<laughs> ก็ไปว่ากันตรงนั้นว่ามือเราจะป๊อกขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะครับสำหรับบุ๊กแต่ว่าคือพอถ้าพูดถึงซันจิเนี่ยซันจิตัว leader เขียวฟ้านะครับเราเห็นภาพง่ายๆเลยเล่นบุ๊กแล้วก็ลงวานิลาข้อ3หรือวานิลาข้อ2อะไรอย่างงี้ เนี่ยเราเหมือนลงบุ๊กไล่2
และ turn มือเราหมดแล้วก็เอาบอร์ดไปตี turn น่ะ
ใช่อะไรประมาณนี้ครับคือด้งมันกลับมาเร็วอะแบบเขาเรียกว่าแล้วไอ้2ด้งที่เปิดมาจริงๆเราอาจจะเอาไปลงอะไรต่อหรือเปิดไว้ใช้การ์ดกันก็ได้ก็
ใช่ครับผม
แล้วแต่ play ตอนนั้นหรือจะเอามายัดหน้าตีเลยก็ได้มันก็ไม่ผิดเหมือนกัน อะไรอย่างนั้นนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นซันจิของเราทรงประมาณนี้แหละ ต่อไปมังกี้ดีลูฟี่ครับผมลูฟี่ cost 7นะครับ power 7,000 ไม่มีเคาน์เตอร์ครับ type เป็นฟิล์มซูเปอร์โนวาแล้วก็กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับผมเอฟเฟกต์ลูฟี่ cost 7บอกว่าเป็น blocker นะครับผมแล้วก็ skill บอกว่าเมื่อเล่นก็คือสเปรย์ฟิล์ม1ใบที่ cost ไม่เกิน4จากมือนะครับผมก็คือลงการ์ดที่เป็นฟิล์มหรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง cost ไม่เกิน4 1ใบจากมือของเรานี่เห็นไหมตัวลงฟิล์มแบบนี้
ใช่ครับผม
สุดท้ายลูฟี่ก็อาจจะไล่5นะครับผม
ก็อาจจะเป็น7-4-3-2
หรือไม่ก็เป็นใช่ ลงลูฟี่ลากบุ๊กบุ๊กลากโรบินโรบินลากอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ลากตามๆกันมานะครับก็ใช้มือ4ใบแล้วก็ใช้มือเยอะขึ้นไปอีกทีนึง
โอ้โห
อะไรประมาณนั้นแต่อย่าลืมนะซันจิเนี่ย skill บอกว่าบอร์ดเราต้องไม่เกิน3ใบด้วยนะถึงจะตั้งดงได้อะไรอย่างงี้
นะครับ
ก็ว่ากันไปนะครับผม <coughs> ตัวต่อไปมาแล้วถึงตัวที่คุณโอ้กับผมคุยกันไว้ยามาโตะ cost 4นะยามาโตะ cost 4ครับ stat 6,000 type เป็นวาโนะครับไม่มีเคาน์เตอร์เอฟเฟกบอกว่าใบนี้นับเป็นโอเด้งด้วย อย่างนับเป็นโอเด้งด้วยตามกติกานะครับผมแล้วก็ skill บอกว่าเมื่อเล่นนะครับผม rest ฝ่ายตรงข้าม1ใบที่ cost 6หรือต่ำกว่าครับผม เนี่ยสีเขียวจะหมดปัญหาการ rest queen ไม่ได้ต่อไปแล้วคุณ
<laughs>
rest queen rest king ได้แล้วจังหวะนี้ <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับยามาโตะตัวนี้ก็จริงๆผมว่าเอฟเฟกต์น่าสนใจนะคุณว่าไงสำหรับคนเล่นสีเขียว
แล้วก็ โอเคครับดี stat ก็ดี
body ดีแล้วก็ skill โอเคเลย อะไรอย่างนั้นนะ จริงๆต้องบอกว่าลงมาไม่ต้องลงมาแบบจับนอนบล็อกเขาเพื่อจะจบหรืออะไรก็ได้ผมว่าลงมา
มาเฉยๆก็ได้
rest ทำ trade ก็คุ้มแล้วอ่ะหรือไม่ก็ลงมาเฉยๆ ก็ไล่สี่ได้6,000อะไรประมาณนี้ต่อไปก็โซโลครับวานิลา cost 4ยืน6,000ครับเคาน์เตอร์1,000 type เป็นฟิล์มซูเปอร์โนวาแล้วก็กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะนะวานิลา <laughs> ข้ามไปมาถึงวันด้าครับผมเฮามิงอีกตัวครับผมวันด้าไล่2ครับยืน3,000เคาน์เตอร์1,000 skill วันด้าบอกว่าเมื่อเล่นครับผม เล่นมิงอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่วันด้าแล้ว cost 3หรือต่ำกว่าจากมือของเราเฮ้ย cost 3หรือต่ำกว่าเลยว้าว คือไล่2ได้ไล่2ได้5เอาเรื่องอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็เป็น deck มิงนะครับก็ว่าไป
ก็ มิเนโกะมามุชิอินุอาราชิ
ใช่หรือว่าไอเล่นไอคุณพี่ได้ไอคุณพี่นั่นน่ะซิซิเลียนไอสิงโตอ่ะ
ผม
แต่ซิซิเลียนก็ต้องเหลือไว้จ่ายค่าคอร์สให้มันด้วยถ้าเราจะใช้ skill มันนะอะไรอย่างงี้แล้วก็เผ่ามิงก็คงประมาณนี้นะจริงๆต้องบอกว่ายังมองไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เพราะว่าการ์ดมันออกมาน้อยเกินไปแล้วก็ยังไม่มี leader ส่วนตัวด้วยมิงอะ อะไรอย่างงี้ ดูตัวต่อไปมาถึงการ์ดเวทกันแล้วครับผมกับ ระบำดาบโซโลนะครับผมไล่3ครับเป็นการ์ดเคาน์เตอร์นะครับผม type เป็นฟิล์มซูเปอร์โนวาแล้วก็กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับผม เอฟเฟกต์เคาน์เตอร์ใบนี้ไล่3บอกว่าเลือก leader หรือ character ของเรา1ใบบวก 6,000 power ในการต่อสู้นี้ครับผมหลังจากนั้นให้เล่น character 1ใบที่ cost ไม่เกิน3และไม่มี skill จากมือของเรา ก็คือประมาณว่าไล่3กัน 6,000 แล้วก็เล่นวานิลา1ใบที่ cost ไม่เกิน3แล้วซันจิเนี่ยมันไม่ได้มีใน
ลีลา
turn เรานะ skill ซันจิ leader เนี่ย
มี turn เขาด้วย
คือถ้าเราเล่นใบนี้แล้วบอร์ดเราไม่เกิน3พอเราลงไปแล้วบอร์ดไม่เกิน3เราก็จะลุกด้งกลับมา2ด้งก็คือเหมือนใบการนี้แต่ต้องเปิด3ไว้ก่อนแต่ก็เราก็จะเหลือด้งตั้งอยู่2ด้งอะไรอย่างนี้นะครับ มี trigger ด้วยก็คือ จับ rest ฝ่ายตรงข้าม1ตัวที่ cost ไม่เกิน5นะสำหรับ trigger ของไอ้ระบำดาบโซโลนะ ต่อไปการ์ดเวทครับ Devil Jam ของซันจิไล่2 type เป็นฟิล์มกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางครับผม skill เป็น main นะครับผมบอกว่า KO character ฝ่ายตรงข้าม1ใบที่ rest อยู่แล้ว cost 4หรือต่ำกว่า ต้องบอกว่าอะไรเดี๋ยวเนี่ยเขียวเขียวแดงจะมีมันไม่ใช่เขียวแดงสิเขียวมันมีอยู่แล้วนี่พวก KO ตัว rest อะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ มันเป็น
อะไรอย่างนั้น
ก็เป็น base skill ยิงของสีเขียว
เป็น base skill ของสีเขียวจะบอกว่าแปลกใหม่ก็ไม่เชิง <laughs> แค่มันเป็นแปลกใหม่ในเรื่องของกลุ่มหมวกฟาง <laughs> อะไรอย่างงี้ แล้วก็ trigger บอกว่าเล่น character 1ตัวที่ cost 4หรือต่ำกว่าและไม่มี base effect ครับก็คือไม่มี skill นั่นเอง จากมือนะส่วนใหญ่จากมือหมดเลยไอ้ที่สเปรย์ฟรีๆใน deck เนี่ย
ผม
ไปต่อครับกับเวทโอเด้ง ไล่1ครับผม วาโนะกับตระกูลโคสกินะครับผมเวท main บอกว่า rest ฝ่ายตรงข้าม1ใบที่ cost ไม่เกิน4ครับผม ก็ไล่1 rest cost 4โอเคไหมจริงๆก็โอเค
ก็ผมว่าโอเคนะผมว่าโอเคนะผมว่าดีโอเคใช้ได้เลย
ผมว่าจริงๆมันถูกอ่ะ <laughs> มัน
ใช้งานได้ใช่
จ่ายถูกอ่ะ ใช่แล้วใช้งานได้ trigger บอกว่า KO character ฝ่ายตรงข้าม1ใบที่ rest อยู่แล้ว cost 3ลงไปtrigger ก็ไม่แย่นะ trigger ก็โอเคเลยผม
ผม
ที่ผมว่าน่าสนใจเลยใบนี้อาจจะเห็นใส่กันอยู่มาถึงสุดท้ายน่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง stage นะครับผมเป็น stage ของสีเขียวนะ stage วาโนะนะครับผมก็ชื่อ stage ว่า Land of Wano นะครับผม type การ์ดก็เป็น Land of Wano นะครับ ไล่1ครับผม stage นี้บอกว่าสั่งใช้งานใน main phase ครับผมเราทิ้งมือ1ใบและ rest stage นี้นะครับผมตั้ง1ดองอ๋อต้องทิ้งวาโนะด้วยผมขออภัยผมลืมพูด
ถึงวันโน
ทิ้งวาโนะ1ใบ rest stage นี้หลังจากนั้นเอาด้องเรา1ใบจับตั้งครับผมจับ active ประมาณว่าเป็น stage ที่เปลี่ยนมือให้กลายเป็น mana เปลี่ยนมือกลายเป็นด้อง
ผม
อะไรประมาณนี้คุณโอ้ว่าไง stage แบบนี้
เก่งไม่เก่งอยู่ที่ว่าเล่นกับตัวไหนครับ ผมคิดว่าถ้าเล่นกับโอเด้งตัวเก่าไม่มีประโยชน์เท่าไหร่
จริงๆ เพราะว่าโอเด้งมันตั้ง2ให้แล้วคือเราจะทิ้ง2เพื่อตั้ง3ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆใช่ไหม
ถ้าเล่นกับคินเนมอนหรือเล่นกับคิดอาจจะมีประโยชน์อยู่ผมคิดว่า
ไม่ก็ต้องดูว่าจริงๆมันแล้วแต่คนนะคือบางคนใส่ไปอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรกว่ะแม่งใส่มาทำไมวะ คือแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนเล่นแล้วคุณรู้สึกว่า mana มันขาดแบบอาจจะขาด turn ละหนึ่งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ใบนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ แล้วเอาจริงมันใส่เต็มได้เพราะว่าเวลาขึ้นมือมันแท้กันเองได้
เรามัน
ถ้าขึ้นมือเยอะ
ขาดเธอละหนึ่งเอาเราผมพูดอย่างนี้ดีกว่าคือเราเพิ่มได้หนึ่งเราก็อยากเพิ่มอ่ะ
ใช่ใช่คือจริงๆไม่ต้องติดไว้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะถ้าพูดกันจริงๆ
ใช่
คือไม่ได้แปลว่าต้องใช้ทุก turn แต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย turn นี้โอเคว่ะแบบเราโกง curve ได้เราเล่นอย่างนี้ดีกว่าอะไรแบบนี้
ใช่ แล้วผมอะถ้ามันเพิ่ม turn ละหนึ่งผมก็โอเคที่จะเล่นนะ นั่นแหละ
ใช่ก็ว่ากันไปก็แต่ก็ต้องถ้าเล่นในคิดหรือว่าเล่นในอย่างอื่นที่ไม่ใช่วาโนะก็ต้องจัด deck ให้มัน balance ด้วยนะครับจะได้ทิ้งได้เพราะมันต้องทิ้งวาโนะนะอันนี้สำคัญเลย เดี๋ยวแบบไปแข่งแล้วแบบว่าเฮ้ยทิ้งอะไรไม่รู้ทิ้ง killer อย่างเงี้ยไม่ได้นะ <laughs> อะไรแบบนั้นนะครับก็
เอาแต่ส่วนตัวที่ผมพูดมาเพราะผมค่อนข้างจะคิดว่าช่วงหลังๆที่เราเห็นกันตามแข่งอะ deck คิดมันก็ค่อนข้างมีวาโนเยอะพอสมควรนะ
ต้องบอกว่าคิดหลังๆในแข่งนะดูจาก list พวก top top ได้เลยนะครับผมส่วนใหญ่เขาจะเริ่มผสมวาโนะกันแล้วก็บางคนส่วนใหญ่จะเป็นเอาโอกิคุเนี่ยคือสำคัญเลยโอกิคุนี่เป็น base เลย
ยิคุเนโกมามุชิแล้วก็อิโซ
แมว อิโซใช่สามตัวนะครับส่วนใหญ่จะเป็น base
จะมีโมโมะด้วยใช่
แต่ว่า แล้วก็แล้วแต่คนบางคนอาจจะใส่โมโมะมาด้วยหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมบางคนก็ใส่ไอ้ Paradise Waterfall ด้วยไอ้เวทใบการไล่หนึ่ง
ใช่ครับใบการได้หนึ่ง
ใบการไล่หนึ่งกับ 2,000ที่จับตั้งตัวหนึ่งก็มีประมาณนั้นได้นะครับผม ซึ่งมันก็แล้วแต่สไตล์การเล่นว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณผสมวาโนะไว้มากพอที่จะใช้ stage หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปสำหรับประมาณนี้นะครับสำหรับสีเขียวนะก็มาพูดภาพรวมหน่อยก็คือเกมอนเนี่ยดูใช้งานง่ายแต่จะเก่งแค่ไหนอันนี้ผมบอกรู้สึกว่าต้องลอง test ก่อนเพราะว่า
ผม
มันคือตอนฟังอะมันดูเก่งเพราะว่ามันโกงคอร์สเลยนะเว้ยอย่างถ้าเราเล่นโอเด้งไล่8อะเราเล่น turn 7ได้ แต่เราต้องมีบอร์ดแค่ใบเดียวนะใบเดียวหรือต่ำกว่า
ผม
ผมรู้สึกว่ามันก็ดูมีเงื่อนไขในการใช้งานหน่อยตัดภาพมาที่ซันจิอีกตัวหนึ่ง คือในบล็อกเนี่ยมันดูค่อนข้างให้เล่นซันจิเล่นเป็นกับ deck วานิลาอยู่แล้วแหละเพราะว่า skill เขาบังคับมาอย่างนั้น ซึ่งในบล็อกเนี่ยออกวานิลา
อยากแก๊งเล่นกับแก๊งฟิล์มของตัวเอง
ออก เล่นกับแก๊งฟิล์มของตัวเองเพราะว่าในบล็อกเนี่ยออกวานิลาของสีเขียวมาให้โอ้หลายตัวเลยนะ มีอะไรอูซบ cost 3จินเบย์ cost 2แฟรงกี้ cost 5โซโล cost 4
โอ้
อะไรอย่างนี้แล้วจริงๆวานิลาของสีฟ้าเนี่ยมันก็มีอะไรสเปรย์ได้บ้างนะสีฟ้าตอนนี้ ตอนนี้คือยังไม่พูดถึงบล็อก2ก็จะมี คุมะที่ตายแล้วสเปรย์วาเซฟิต้าจากมืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะไปเล่นผสมคู่คุมะก็ได้เพราะว่ามันก็สเปรย์วาเซฟิต้าจากมืออะไรประมาณนั้นแต่ผมว่าจริงๆถ้าเอาจริงมอง
เซฟิต้า มาปาเซฟิต้า
เลยเราใส่ทุกอย่างที่เป็นฟิล์มของสีเขียวบล็อกเนี้ยอย่างละ4ใบนี่ก็อาจจะเต็มแล้วก็ได้นะอาจจะแน่นแล้ว
ใช่
แน่นอ้วกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เยอะอยู่นะ
ก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ผมว่าข้อ
เกือบ40ไป
บอกว่าข้อดีของ deck วานิลาเนี่ยคือคุณโอเคยเล่นมาก่อนมันดีตรง stat มันกดดันได้น่ากลัวมากเลย โดยเฉพาะวานิลาพวกคอสสี่อ่ะ
ใช่ทุกคนหลายคนอาจจะไม่เคยรู้ผมเคยเล่น deck วานิลานะครับ
ใช่วานิลาล้วน
ได้เกือบได้เข้าชิงด้วย
ใช่อะไรวานิลาล้วนๆนะครับผมอะไรประมาณนี้ ก็จริงๆผมคิดว่าซันจิเนี่ยน่าสนใจแล้วก็วิธีการเล่นดูน่าจะแบบคือรู้สึกว่าไม่ได้ยากเวอร์ขนาดนั้นเพราะว่า skill มันคือ skill อย่างโรบินบรูคแล้วก็ลูฟี่คอเจ็ดเนี่ยมัน skill มันง่ายๆให้เลยว่าลงมาแล้วสเปรย์ อาจจะไม่ใช่ deck ท่ายากนะผมคิดว่าเผลอๆมันเป็น deck ตั้งบอร์ดไวๆด้วยตั้งบอร์ดไวๆแล้วก็
ครับ
โถมด้วยพลังวานิลานะครับผม5,000 7,000 6,000อะไรก็ว่าไป ก็ประมาณนี้นะสำหรับ สีเขียวภาพรวมสีเขียว
ผม
คุณโอ้ในฐานะที่เป็นคนเล่นสีเขียวมาตลอดเลยแบบ ยังไงกับสีเขียวบล็อกนี้
มีหลายๆคนถามผมนะว่า บล็อกหน้าจะเล่นสีเขียวต่อไหมผมก็ตอบเขาไปว่าอาจจะไม่เล่นนะแต่ก็ต้องลองดูก่อนว่า ลองสู้กับมันดูว่ามันได้แค่ไหน ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ work จริงๆก็อาจจะไม่เล่นนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเราเล่นอะไรที่เข้ามือดีกว่าอะไร
จะเล่นสีอื่นอะไรอย่าง เงี้ยครับผม
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสีเขียวบล็อกนี้นะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็สีสุดท้ายเป็นสีฟ้านะครับของบล็อก OP02 นะก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมขอบคุณคุณโอด้วยครับ
ผมครับ
เนี่ยเรากลับมาขอบคุณแล้วนะเพราะเราบอกแล้วว่าเราจะไม่ขอบคุณแค่คลิปเดียว <laughs> อะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมพร้อมตอบตลอดครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ